ทำขวดเป่าครับ ขวดเป่าดูดยุงครับ เพราะว่าช่วงนี้มันยุงหลายครับ เพราะมันเป็นหน้าฝน เราจะทำขวดเป่านี่ให้มีประโยชน์ครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบของกร channel ครับ มื้อนี้ช่องแบบของกร channel จะพาพี่น้องมาชมวิธีการทำขวดเป่าครับ ขวดเป่าดูดยุงครับ เพราะว่าช่วงนี้มันยุงหลายครับ เพราะมันเป็นหน้าฝน เราจะทำขวดเป่านี่ให้มีประโยชน์ครับ คือขวดน้ำเปล่าเราใส่แล้ว บางครั้งก็ ถิ่มไปซื่อๆครับ แต่ว่ามื้อนี้จะมาทำให้เป็นประโยชน์สำหรับใส่ในครัวเรือนเราครับ วิธีการทำมาดักยุงครับ ดูดยุงแบบง่ายๆครับ ด้วยขวดน้ำเปล่า แล้วก็มีส่วนผสมสิทำให้เป็นตัวหล่อยุงมาครับ นี่คือน้ำอัดลมครับ ที่เรากินแล้วครับ นี่ครับกินบ่เบิดครับก็เลยเอามาใส่ประโยชน์ในการดักยุงครับ แล้วก็วัตถุดิบตัวที่สองครับ นี่คือผงซักผ้าครับ มีกันทุกบ้านครับ เราจะบ่ได้จุดยากันยุงอีกต่อไปครับสำหรับการดักยุงแบบใส่ขวดน้ำเปล่าครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับทำกันได้ง่ายๆ แค่ใส่ขวดน้ำเปล่าครับ มาทำแล้วก็วัตถุดิบสองอย่างนี่ครับก็ใส่ได้แล้วครับ มาเริ่มวิธีทำกันเลยครับ แบบง่ายๆ แบบประหยัดครับ เพียงแค่เอาขวดมาตัดครับ ตัดเพื่อว่าเอาเอาปากขวดมาไปนี่ครับ เฮ็ดง่ายๆครับ แต่ว่าใส่ได้ผลดีอีหลีครับ ตัดเอาส่วน ส่วนปากขวดครับ ใส่ได้แล้วครับ แบบง่ายๆ เปิดฝาขวดออกปึ๊บ ปึ๊บ เพราะว่าขวดมันก็ พอดีครับ ช่วงนี้มันจอยบางนี่มันใหญ่มันก็พอดีกันครับ ลงมาบ่หลุดลงอีกครับ ก็แล้วแต่มีขวดแบบใดก็ได้เบิดครับมันจะมีขวด ฟานออกครับ จะได้ลักษณะนี้ บัดนี้มาใส่วัตถุดิบกันครับบัดนี้ ผงซัก ฟอก ผงซักผ้าแล้วครับไป มีกันครูกลัวเหือนแล้วครับ ไปส่วนหนึ่ง ถ้าอยากให้ ได้ใส่นานใส่สองส่วนก็พอ สองส่วนครับ ใส่ได้อยู่เป็นเดือนครับ มันจะ กินของมัน โดย บ่มีการได้จุดยากันยุงเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เติมนี่ครับมัน เติมน้ำอัดลม ที่เหลือกิน บ่จำเป็นต้องซื้อใหม่หรอกครับซื้อใหม่แล้วมันเสียเงินกินขวดที่กินบ่เบิดครับ น้ำอัดลมยี่ห้อใดก็ได้ครับเพราะมันจะมีน้ำตาล จะมีความหวานอยู่ในตัวมัน เติมลงไปครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ได้เป็นเดือนครับ ประหยัดกับประหยัด ดีก็ดีครับ สำหรับยากันยุงสูตรใหม่ครับ สูตรใส่น้ำอัดลม เป็นโตประสาน คน ผงซักฟอกให้มันละลายครับ พอมันจะส่งกลิ่นหอมออกมาบัดนี้ ทำให้ยุง มักครับ ให้ลองเบิ่งเด้อครับดีบ่ดีก็ได้ แต่ว่าผมลองเบิ่งแล้วมันก็ดีอยู่จังว่าอยากมาบอกหมู่ พี่น้องลองเบิ่งครับ ลงทุนบ่กี่บาทหรอกครับ มันมีอยู่แล้ววัตถุดิบอยู่เฮือนเฮา แค่ผงซักฟอก ผสมกับน้ำอัดลม ยี่ห้อใดก็ได้ ที่เหลือกิน ก็ ควรระวังอย่าเอาอันใหม่ครับ มันจะซื้อครับ เดี๋ยวมันซื้อมาแล้ว กินบ่เบิด ที่เฮาทายมาจากหม้องอื่นก็ได้ครับ ปิดฝาปึ๊บครับ หาหม้อง ตั้งครับบัดนี้ มันจะได้ลักษณะนี้ ยุงมาตกลงในนี้ครับ ขึ้นบ่ได้ครับ เพราะมันตกลงในขวด ตกลงไปในน้ำ เดี๋ยวไปหาหม้องวางกันครับ หม้องใดยุงซุ่มที่สุดครับ ไปเบิ่งนำกันครับ คือจุดแรกที่เราจะวางในมื้อนี้ครับ คือจะวางในห้องน้ำครับ เพราะว่าห้องน้ำนี่มัน เป็นจุดรวมของยุงครับ เพราะมันมีน้ำมันจะมียุงครับ เอามาวางไว้ครับ ไว้ในห้องน้ำ จะให้ยุงอยู่ที่ห้องน้ำมาตกในขวดนี่เบิดครับบ่เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับ ครับสำหรับการทำ น้ำยา ดักยุงครับ แบบใส่ขวดเปล่า ขวดน้ำเปล่าแล้วก็ ใส่ครับ ผงซักฟอก น้ำอัดลมครับ ผสมกัน ทำให้ยุง มาเข้านี่บ่เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับ ให้ลองเบิ่งเด้อครับ พี่น้องเฮา ทดลองเบิ่งจะฮู้ครับ ดีหรือบ่ดี ถ้าดีก็ให้บอกต่อครับ เดี๋ยวไปว่าอีกจุดที่สองครับ ครับ คืออีกจุดหนึ่งคือในบ้านครับ อยู่ในบ้านนี่มันก็ มียุงอยู่แล้วครับ ถึงแม้จะน้อยจะหลายเราก็ต้องใส่ การดักแบบประหยัด มาใส่ก็ดีคือกันครับ คือเรานอนอยู่ในบ้านเราบ่ได้กางมุ้งครับ ถึงแม้จะมีมุ้งลวดก็จริงอยู่ครับ แต่ว่ามัน ก็มียุงคือเก่าครับ เราต้องมาดักยุงด้วย วิธีการแบบ ง่ายๆแบบ ประหยัดครับ ครับ คือผมจะวางไว้ ที่ลุ่มโต๊ะนี่ครับ โต๊ะตั้ง ทีวีนะครับ เดี๋ยวยุงอยู่ในบ้านนี่ ถือกลิ่นของมัน ผงซักฟอกนี่ เพราะมันถือการผสมจากน้ำอัดลมแล้ว มันเป็นกลิ่นของน้ำหวานครับ จะทำให้ยุง หลั่งไหลเข้ามาเข้าในขวดนี้บัดครับ พี่น้องก็จังว่าให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ลองไปทำตามเบิ่งครับ ว่ามันดี บ่ดีส่ำใดครับ ถ้ามันดีก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ ว่าดีหรือบ่ดีก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้การทำ น้ำยาดักยุง ด้วยขวด น้ำเปล่า ผสมผงซักฟอก บวกไปกับน้ำอัดลมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม และกดติดตามให้นำด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ